ชายหนุ่มแต่งงานกับภรรยา บนหน้าจอขนาดใหญ่ กลับปรากฏวิดีโอภรรยาและดาราสนิทสนมกัน แต่เมื่อภรรยายอมรับการนอกใจอย่างเปิดเผยและตรงไปตรงมา ชายหนุ่มกลับปรบมือแสดง ความหวังว่าภรรยาและดาราจะมีความสุขในชีวิตคู่ นี่ไม่ใช่เพราะชายหนุ่มชอบใส่หมวกไม่ใช่เพราะชายหนุ่มตระหนักว่า7 ปีต่อมาบ้านเขาจะล้มละลาย ภรรยาจะทิ้งเขาไป และหันไปหาดาราดัง และการล้มละลายของชายหนุ่มนั้นเป็นเพราะเขารักภรรยาอย่างสุดลึก ถึงแม้ว่าภรรยาจะใช้จ่ายฟุ่มเฟือยและนำเงินหลายพันล้านไปสนับสนุนดารานั้น เขาก็ยังยินยอม หลังจากล้มละลาย เขาก็ต้องจบชีวิตด้วยการถูกรถชน ตอนนี้เขาได้กลับมาเกิดใหม่ เขาสาบานว่าจะให้สองคนนั้นได้รับโทษที่สมควร ดังนั้น หลังจากเห็นภรรยาและดารามีท่าทีสนิทสนม เขาไม่ได้ทำเหมือนเคย โทรศัพท์ระเบิดใส่ภรรยา กลับเป็นว่าหลังจากบันทึกวิดีโอแล้ว แอบปิดโทรศัพท์มือถือเงียบๆ ขณะนั้น ภรรยาที่เห็นฝ่ายชายไม่ตอบข้อความก็ยังคงสงสัย แต่ในวินาทีถัดมาเพื่อนสาวก็เสนอว่าทำไมไม่ใช้โอกาสก่อนแต่งงานไปบ้าคลั่งกับดาราสักครั้ง มองหน้าดาราหล่อๆนี้ ภรรยาก็ใจเต้นนิดๆ แต่ก็ยังกลัวว่าหนุ่มคนนี้จะรู้เรื่องนี้ แต่เพื่อนสนิทกลับบอกว่าหนุ่มคนนั้นรู้จัก Facebook ของเขาแล้ว เพราะเขาเพิ่งไลฟ์โพสต์ใน Facebook ของเขา ตอนนี้ภรรยาก็รู้แล้วว่าต้องตกใจ และหลังจากโทรหาหลายครั้งแล้วไม่รับ จึงรีบกลับบ้านทันที หลังจากเห็นว่าหนุ่มน้อยหลับไปแล้วจึงสบายใจ ไม่รู้เลยว่าวิกฤตใหญ่กำลังจะมาถึง วันถัดไปในงานแต่งงาน แขกผู้มาร่วมงานต่างชื่นชมว่าทั้งสองเป็นคู่ที่ลงตัว แต่มุมปากที่เล็กน้อยของหนุ่มน้อย กลับบอกว่าวันนี้ไม่ธรรมดา ที่จริงแล้ว วินาทีถัดไป หนุ่มคนนั้นก็เปิดวิดีโอที่ภรรยาของเขาแสดงความรักกับดารา คุณเย่ลูกสาวของคุณควรจะให้คำอธิบายกับลูกชายของฉัน ต่อครอบครัวของเราเจียงด้วย คุณเจียงครับตรงกลางนี้ต้องมีความเข้าใจผิดอย่างแน่นอน เจเอ๋อชิวอวี คุณยังไม่รีบอธิบายให้คุณลุงเจียงฟังอีกเหรอ ณ จุดนี้ภรรยาเขาเชื่อมั่นว่าหนุ่มคนนั้นต้องการที่จะขัดแย้งกับเธออย่างเปิดเผย ไม่มีสมอง เขาทันทีประกาศว่าคนในวิดีโอคือเขา และรีบคว้าไมโครโฟนจากพิธีกร ยังยิงยโสบอกว่าเขาไม่เคยชอบเสี่ยวหยินเลย แต่กลับชอบเขาตลอดมา เป็นเพื่อนสมัยเด็กที่เป็นดารา แขกทุกคนถึงกับงง ไม่กล้าเชื่อว่าภรรยากล้าพูดแบบนี้ออกมา เพราะว่าหนุ่มๆทั้งหลายดีกับภรรยามาตลอดหลายปีนี้ พวกเขาทุกคนเห็นอกเห็นใจ เขารักเธอมากขนาดนั้น จริง ๆ แล้วเป็นความรักหนึ่งทางที่เสียไปกับหมา แต่ภรรยากลับแสดงออกอย่างถือตัว ชีวิตครึ่งหน้าอยู่ภายใต้ความประสงค์ของพ่อแม่ วันนี้เขาต้องการที่จะใช้ชีวิตเพื่อตัวเองสักครั้ง ดังนั้นเขาจึงสารภาพรักกับดาราในที่สาธารณะ และไม่รอให้ดารามีปฏิกิริยาใดๆ หนุ่มน้อยให้การสนับสนุนการกระทำของทั้งสองคนอย่างเต็มที่ ภรรยาใจร้อน ตะโกนเสียงดังให้ดาราพูดอะไรสักอย่าง แต่พอคิดได้ว่าอีกฝ่ายซึ่งเป็นดาราก็ต้องคิดถึงผลกระทบด้านลบ แต่ไม่รู้เลยว่าอีกฝ่ายแค่เห็นภรรยาเป็นเครื่องกดเงิน หนุ่มคนนี้ไม่สนใจอะไรเลย เขาบอกทันทีว่าต้องการหย่ากับภรรยา และถอนการสนับสนุนภรรยาทั้งหมดที่ให้มาตลอดหลายปี ตอนนั้นภรรยายังคิดว่าพระเจ้าเปิดตา เธอในที่สุดก็เป็นอิสระ ไม่รู้เลยว่าเร็วๆนี้จะมีภัยใหญ่มาถึง ลูกสาวที่ต่อต้านลูกสาวที่ต่อต้านเอ๋ย คุณรีบไปขอโทษจางเฉิงสิ ขอให้เขาให้อภัยเธอ ไม่อย่างนั้นครอบครัวเราจะพังทลาย ฉันไม่แคร์เขาเลย ทำไมฉันถึงรู้สึกเจ็บปวดนัก ลินเชิง หรือว่าฉันเลือกผิดจริงๆ เจียงเฉิงยกเลิกการมั่นกับเย่ชิงหัว เจียงเฉิงถูกทิ้งอย่างน่าสงสาร ไม่น่าเชื่อ มันเป็นไปได้ยังไง เย่ชิงอวีลูกสาวตระกูลใหญ่ แสดงความรักในงานแต่งกับนักแสดงหน้าใหม่หลินเฉิน กลุ่มบริษัทเจียงถอนทุนทั้งหมด กลุ่มบริษัทเย่ใกล้ล่มสลาย ได้ยินว่าเจียงเฉิงยกเลิกการมั่น เจียงเซียวยกเลิกการมั่นกับเย่ชิงอวีต่อหน้าสาธารณชนวันนี้ ดี ออกเดินทางทันทีเทียนไห่ฉันหลิงลู่เสี่ยวตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป จะเริ่มต้นตามตื้อเจียงเฉิง โครงการรีสอร์ททางตะวันออกของเมืองทำไมถึงหยุดลง กลุ่มบริษัทของเย่โจมีทุนจำกัด ก่อนหน้านี้เป็นเจียงโจที่ใช้เงินส่วนตัวก้อนไป เป็นเขาที่อยู่ในนั้น รับผิดชอบการส่งเสริมรีสอร์ทอย่างเต็มที่ หลังจากเขาถอนทุน พนักงานทางตะวันออกของเมืองก็หยุดงานทันที แล้วทำไมโลเดซี่ เชเนล และลองแชมป์ถึงยกเลิกการร่วมมือกับเรา ก่อนหน้านี้ หลังจากนายจางถอนทุน แบรนด์เหล่านี้ต่างก็ยื่นคำขอยกเลิกสัญญา ค่าของแบรนด์เราลดลงไปแล้ว 1.7 พันล้าน งั้นการพบปะกับนายกเมืองพรุ่งนี้ เตรียมการไว้หมดแล้วใช่ไหม มีนายกเมืองช่วยเหลือ ปัญหาเหล่านี้น่าจะได้รับการแก้ไข สามเหลี่ยมสีดำชี้ไปทางขวาท่านประธานเย่นายกเมืองบอกว่าถ้าคุณเจียงไม่มา ก็ไม่จำเป็นต้องพบกันอีกต่อไป ตอนนี้ไปต่างจังหวัดแล้ว เจียงเฉิง เจียงเฉิงอีกแล้ว พวกแกพวกไร้ประโยชน์ไม่มีเจียงเฉินทำอะไรไม่ได้เลยใช่ไหม ภายใน3 วัน ถ้าหาทางแก้ปัญหาไม่ได้ ก็ไสหัวไปซะ ใช่ เซียวหลัน คุณเย่เป็นอะไรหรือเปล่า อาหารเช้าของฉันล่ะ นี่คุณทำงานแบบนี้เหรอ คุณเย่นี่ไม่ใช่หน้าที่ของฉันนะคะ อาหารเช้าของคุณปกติแล้วคุณเจียงจะเป็นคนเตรียม อะไรนะ ปกติแล้วคุณเจียงจะเตรียมอาหารเช้าเพื่อสุขภาพกระเพาะให้คุณทุกวัน และจะนำมาส่งในตอนเช้าประมาณ 7-8 โมง ทำไมฉันไม่รู้เรื่องนี้ ทำไมคุณไม่เคยบอกฉันเลย คุณเจียงบอกว่าคุณกระเพาะไม่ดี และไม่ยอมทานข้าวต้มที่เขาทำ เลยไม่ให้บอกคุณ เธอออกไปก่อน ค่ะ ไม่รู้เลยว่าหลินเฉินคนนี้จะเทียบเจียงเศร้าตรงไหนได้ หลินเฉินคุณ ชิงหยู เรื่องครั้งที่แล้วผมผิดเอง ผมจองที่นั่งที่ร้านอาหารสตาร์สกายไว้แล้ว คืนนี้เรากินข้าวพร้อมกันได้ไหม ดิฉันจะไป เจียงเฉิง คุณให้ฉันได้ หลินเฉินก็ให้ฉันได้ ฉันจะไม่เลือกพลาดหรอก คุณเย่แต่งตัวอย่างประณีต ไม่ใช่มาเพื่อ คุณนัดเจอกับดาวน้อยของคุณใช่ไหม เรื่องของฉันเกี่ยวอะไรกับคุณลิ่งเร่อเสี่ยว แน่นอนว่ามันเกี่ยวข้อง ถ้าไม่ใช่เพราะคุณทิ้งไป ชายที่ดีเยี่ยมอย่างเขาในเจียงเฉิง คืนนี้ ฉันจะได้มีโอกาสทานอาหารที่ร้านอาหารใต้แสงดาวนี้ได้อย่างไร เจียงเฉิงนัดคุณ หลังจากถอนมั่น3 วัน เจียงเฉิงไม่มีข่าวคราว หรือว่าช่วงนี้ เขาอยู่กับผู้หญิงคนอื่น ทำไม เสียใจที่ถอนมั่นกับเจียงเฉิงไหม มีอะไรให้เสียใจล่ะ โอ้ จริงเหรอ แต่ฉันได้ยินมาว่า ตั้งแต่คุณกับเจียงเฉิงยกเลิกมั่นกันหลังจากนั้น อะไรนะ ไอรดี หลงชี่ เซียนจ้าเอ๋อ พวกเขาทั้งหมดได้ยกเลิกสัญญากับกลุ่มบริษัทเย่ของพวกคุณแล้ว ตอนนี้พวกเขากำลังแย่งกันมาร่วมงานกับกลุ่มบริษัทลินของเรา แล้วจะทำไม แม้จะไม่มีเจียงเฉิง แม้ว่าแบรนด์ทั้งหมดจะยกเลิกสัญญา พึ่งพาโครงการรถรางที่ร่วมมือกับเดนนิ่ง เหมือนกับที่ช่วยให้เยื่องกลุ่มกลับมาเติบโตได้อีกครั้ง เดิมทีเยื่องกลุ่มได้ร่วมมือกับเดนนิ่ง นี่มันเจ๋งมากเลย คุณหัวเราะอะไร หัวเราะเยาะความไม่รู้ของคุณ ฉันก็ไม่กลัวที่จะบอกคุณ คืนนี้ฉันจะพบกับประธานบริษัทเดนนิงทาม มิลาน อะไรนะ ตอนที่ฉันไปเยี่ยมครั้งแรกถึง10 ครั้งเลยนะ เธอถึงยอมเจอฉันสักที คุณหลินไม่เท่ากับฉันหยอก จางหลิงหลานเหตุใดต้องเจอคุณ นั่นยังต้องขอบคุณ การแนะนำของเจียงเฉิง มันเกี่ยวอะไรกับเจียงเฉิง คุณไม่น่าจะไม่รู้นะ นี่คือรูปของนายใหญ่หลิงหลาน เธอคืออดีตคู่มั่นของคุณนะ ป้าน้อยของเมืองเจียง มันเป็นไปไม่ได้ ดูเหมือนคุณจริงๆไม่รู้เลย เย่ชิงอวี คุณจริงๆไม่เคยเข้าใจเมืองเจียงเลย คุณคิดว่า คุณพึ่งอะไร ได้โปรเจกต์ของเดนิ เอเรอคิดว่าได้ด้วยตัวเองหรือ ฉันพูดเบาๆ มีหลักฐาน ฉันจะไปพบลูกค้าใหญ่ของฉันก่อน แล้วก็สามีในอนาคต คุณน่ะก็ไปเดทกับหนุ่มหล่อของคุณซะ อย่าลืมทาแป้งนะ จำไว้ต้องแต่งหน้าใหม่นะ พูดเบาๆ เราเข้าไปกันเถอะ เจียงเฉิงไม่ได้มาหรอกหรือ เสียงกระซิบ โอ้ สั่งอาหารใช่ไหม ไม่ต้องสั่งแล้ว ฉันได้แลกซื้อเซตอาหารแล้ว เซตอาหาร ยังมีสเต็กเนื้อซีลอย2ชุดด้วย คุ้มมาก เพียง99ยินดีต้อนรับคุณเยี่ย พูดเบาๆ ซูชิปลาทูน่าบลูฟิน ห่านฝรั่งเศสทอด ซุปเห็ดครีมทรัฟเฟิล และของหวานจากอิตาลีที่คุณชอบที่สุด อาฟูเจียเต๋อ รู้ว่าคุณไม่ชอบกินสเต็ก ไม่ได้สั่ง ไม่ใช่ ลินเชิญ ฉัน คุณไม่ต้องขอบคุณฉัน ฉันมาวันนี้ ฉันมาที่นี่เพื่อขอโทษคุณโดยเฉพาะเลย เรื่องงานแต่งงานน่ะสิ ฉันขอโทษคุณ ไม่ใช่ว่าฉันไม่อยากขึ้นไปบนเวที แต่เป็นเพราะผู้จัดการของฉัน เขาฝืนลากฉันออกไปเลย ไม่เป็นไร ฉันก็มีส่วนผิดเหมือนกัน ใช่แล้ว ตอนนั้นคุณทำเกินไปจริงๆ ผมเป็นบุคคลสาธารณะนะ ไม่สามารถมีข่าวลือกับผู้หญิงคนอื่นได้ คุณว่าไง คุณทำแบบนี้ ถ้าผมถูกเก็บตัวไว้จะทำยังไง ไม่ต้องห่วง ฉันจะไม่โทษคุณหรอก แต่ว่านะ ชิงอวี ข่าวลือระหว่างเราสองคนนั้น จริงๆแล้วมันส่งผลกระทบต่อฉันพอสมควรเลยนะ คุณสามารถให้ฉันเป็นตัวแทนของ IDC ในประเทศมังกรได้ไหม IDC ได้ยกเลิกสัญญากับเย่กรุ๊ปแล้วอะ เลิกสัญญากันแล้ว ชาแนล ลองชี่ เจียงเฉิงซื่อเจีย ก็เลิกสัญญาทั้งหมดแล้ว ทำไมล่ะ เพราะเรื่องที่เจียงเฉิงใช่ไหม คงจะเป็นอย่างนั้น คุณทำได้ไหม ไปขอร้องเจียงเฉิงหน่อยสิ คุณต้องการให้ฉันไปขอเขาเหรอ เจียงเฉิงมีเครือข่ายคนเยอะมาก แน่นอนเขาต้องช่วยฉันได้ แล้วเขาก็ชอบคุณมากอีกด้วย ถ้าเธอไปขอร้องเขา เขาจะไม่ปฏิเสธเธอแน่นอน ไม่ฉันจะไม่ไปขอร้องเขา ชิงอยู่ เธอจะใจดำได้ยังไง มองดูฉันถูกแช่แข็งแบบนี้ ไม่ใช่ งั้นเรารีบไปหาเจียงเฉิง ฉันเพิ่งเห็นเขาอยู่ที่ระเบียงกลางแจ้งด้านหน้า คุณผู้ชาย กรุณาแสดงบัตรสมาชิกของคุณ ฉันเป็นสมาชิก VIP ที่มีค่าของคุณนะ ขอโทษนะครับ ระเบียงกลางแจ้งของเรา เปิดเฉพาะสำหรับ VIP สูงสุดเท่านั้น คุณเป็นสมาชิกทั่วไป ห้ามเข้าไปข้างใน สมาชิกยังมีระดับต่างๆ อีก ฉันใช้เงินทำไมถึงเข้าไปไม่ได้ หลินเฉิน อย่ามีเรื่องกับคนอื่นในสถานการณ์แบบนี้ ชิงอยู่ไม่ต้องห่วง เรื่องนี้ให้ฉันจัดการเอง เฮ้คุณแค่พนักงานเสิร์ฟ คุณกล้าขวางฉันเหรอ เรียกผู้จัดการของคุณมาหาฉันสิ ฉันจะให้เขาไล่คุณออก สวัสดีครับท่านผู้ชาย ผมเป็นผู้จัดการที่นี่ กรุณาบอกว่าท่านต้องการความช่วยเหลืออะไร เป็นผู้จัดการใช่ไหม ฉันอยากไปที่โต๊ะอาหารกลางแจ้งของพวกคุณ แต่พนักงานของพวกคุณห้ามฉันเข้าไป บอกว่าระดับสมาชิกของฉันไม่พอ ทำไมฉันจ่ายเงินแล้ว ยังเข้าไปไม่ได้อีก ขั้นต่ำของการใช้จ่าย VIP สูงสุดคือ 99,000 แต่คุณใช้จ่ายไปแค่ 99 อันนี้เราก็ช่วยอะไรไม่ได้ คุณหมายความว่าฉันใช้เงินน้อยฉันก็ไม่มีสิทธิ์เข้าไปใช่ไหม เราก็เพื่อประโยชน์ของผู้บริโภคคนอื่นๆนั่นแหละ ฉันไม่เชื่อหรอก วันนี้ฉันยังเข้าไม่ได้เหรอ ปล่อยมือฉัน เจียงเฉิง ยังไงก็ดีที่เจอคุณเหยอจงนะครับ เหยอจงทำไมมานัดแนะแต่ยืนอยู่ข้างนอกล่ะครับ ภายในอากาศไม่ดีเหรอครับ ผมนั่งที่นั่นเกี่ยวอะไรกับคุณ ไม่น่าจะเข้าไปไม่ได้สินะ ดูเหมือนว่าแฟนหนุ่มน้อยของคุณ ก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับ คุณพูดอะไรนะครับ ท่านผู้ชายคนนี้ ถ้าคุณยังไม่ให้เกียรติแขกของเรา ฉันจะขอให้คุณออกไป ผู้จัดการอู เปิดประตูทำธุรกิจ ไม่ต้องทำให้พวกเขาลำบาก ดูเหมือนว่าในใจของเจียงเฉิงยังมีฉัน ทะเลาะกันไม่หยุด ทำให้หงุดหงิด พูดเบาๆ เราอยู่ที่เจียงเฉิงแล้ว รีบขอเขาหน่อยสิ ให้เขาช่วยฉันได้งานโฆษณานั่นไง ไปเถอะ เจียงเฉิง ลู่เสี่ยว ยืนทำอะไรอยู่ เร็วมากินข้าวสิ ป้า เราจะไปตอนนี้เลย จริงๆ แล้วจางหลิงหลานก็คือป้าของเจียงเฉิง หุย พูดเบาๆ เพิ่งจะมีโอกาสดีขนาดนั้น ทำไมคุณไม่ช่วยฉันขอร้องเจียงเฉิง เฮ้อฉันมีโอกาสแค่ครั้งนี้เท่านั้น เส้นทางดาราของฉันกำลังจะพัง หลินเฉิน ฉันไม่อยากขอร้องเขา ชิงหยู ครั้งนี้คุณต้องช่วยฉัน ฉันเตือนคุณไม่ให้ตามตื้อเย่เชียงอยู่ตั้งแต่เนิ่นๆ ตอนนี้เสียใจแล้วใช่ไหม พอได้แล้วนะ อย่าพูดแล้ว ฉันรู้ผิดแล้ว เราควรพูดคุยเรื่องการร่วมมือกันดีกว่า ฉันได้ยกเลิกสัญญากับเย่ซี่แล้ว จากนี้ไปนะ ก็ร่วมมือกับหลิงซือจี้ตุ้นของทัวเซาฉันว่านะ ทัวเซาดีกว่าเย่เชียงอยู่กันเยอะ ไม่เพียงแต่หน้าตาดี ยังมีทัศนคติที่ดีและรู้จักมารยาท ไม่งั้น ลองคบกันดูสิ ป้าคะ ฉันเห็นด้วย คุณหลิง เรามาที่นี่เพื่อพูดคุยเรื่องการร่วมมือกันวันนี้ เจียงเฉิน ฉันชอบคุณ เป็นแฟนฉันนะ